เอาล่ะครับผมสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะฮะขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง NOOKARN วันนี้เรามา รีวิวของกันอีกแล้วนะฮะ อันนี้เป็นของที่ผมสั่งมาให้พ่อพอดีพ่อผมอยากได้ วิทยุมาไว้ฟังเพลงอะไรแบบนี้นะฟังข่าวฟังเพลงไปเรื่อยเปื่อยนะฮะ พอดีว่ามือถือของพ่อผมเนี่ยมันพังจะซื้อใหม่ก็ไม่มีตังค์เนาะมันราคาแพงเนาะ ก็สั่งอันถูกๆมาใช้นะฮะอันนี้อันละ112 บาทนะฮะเป็นแบบส่งฟรีด้วย ไม่เสียค่าส่งด้วยนะฮะ ได้ส่วนลดมานะโอเคเดี๋ยวมาหาอุปกรณ์ในการ ตัดกันก่อนเลย ก่อนอื่นก็ใช้ คัตเตอร์ในการกรีดถุงก่อนเลยอันดับแรก นะฮะคัตเตอร์กรีดเลยแล้วกัน เล็งๆจับๆดูก่อนนะฮะ กรีดเลยกล้องไม่โฟกัสอีก โอเคกรีดเลยปื๊ด ข้างในเป็นกล่องสีแดงๆครับ เขาใส่ถุงมาให้เขาไม่ได้ใส่กล่องมาให้นะฮะจะเรียกว่า unbox ก็ได้อยู่เพราะว่าข้างในแม่งมีกล่องด้วยนะฮะ โอเคข้างในก็จะเป็นกล่องแบบนี้นะฮะ นี่ฮะก็จะเป็นรูปวิทยุแบบนี้เลยเล็กๆนะฮะ FM Super Radio นะฮะ ฟัง MP3 ได้ FM ได้นะฮะ <coughs> แล้วก็ สามารถใส่ไอ้นี่ได้นะฮะประมาณว่าSD card ได้นะฮะ ใส่แฟลชไดรฟ์ก็ได้ประมาณนี้นะฮะ โอเคมันก็จะมีรอยแกะออกมาแล้วนะฮะเขาน่าจะแกะเช็คดูนะฮะโอเค เขาก็แถมสาย เป็นสาย USB แล้วก็เป็น อันนี้ผมไม่เรียกไม่รู้ว่ามันคือสายอะไรนะฮะ ไม่รู้มันคือไทป์อะไรนะฮะ กล้องไม่โฟกัสเดี๋ยวนะ โอเค นี่ฮะผมไม่รู้มันคือสายไทป์อะไรโอเคช่างมัน แถมมาให้โอเค ต่อไปก็เดี๋ยวเราจะเอา กล่องออกมาดูนะฮะ หยิบออกมาดูก่อน ข้างในอันนี้ตัวเครื่องนะตัวเครื่องอยู่นี่โอเค ส่วนข้างในเขาจะแถมถ่านเป็นถ่านก้อนใหญ่มาให้เลย นะอันนี้กล่องเอาไว้นี่แล้วกัน นะฮะเป็นถ่านภาษาจีนเลยนะฮะ ไม่รู้ว่ามันจะใช้ ดีไม่ดีไม่รู้เหมือนกันนะฮะ โอเคเดี๋ยวเราจะดึงออกมาเลยนะฮะ นะนี่ฮะรูปร่างก็ค่อนข้างสวยนะฮะปุ่ม เลื่อนๆดีนะฮะ ตรงนี้มีปุ่ม เปิดปิดนะฮะ โอเคเดี๋ยวเรามาลองใส่ถ่านดูนะฮะ แกะยังไงวะ โอเคแกะอย่างนี้ แล้วก็เอาถ่านใส่ดูนะฮะ โอเค ใส่ถ่านเรียบร้อย เดี๋ยวลองเปิดดูแล้วกันว่า มันจะติดไหมนะฮะ ถ้าไม่ติดผมอาจจะต้องทำการชาร์จแบตนั่นเองนะฮะ โอเค กดเปิดเลย โอเค ไฟขึ้น
FM mode.
โอ้โห เสียงโคตรดัง เสียงโคตรดังเลย เดี๋ยวนะ มันเบาเสียงไงวะ เบาเสียงกดอะไรวะเนี่ย มันมีปุ่มเบาเสียงไหมเนี่ย อ๋อ ไอ้วอลลุ่มเบาเสียงมันอยู่ข้างๆนะฮะ ไม่ทันได้ดูนะฮะ โอเค เดี๋ยวรอ โอเค เปิดใหม่
FM mode.
เราสามารถปรับวอลลุ่มเบาเสียงได้ นะฮะ เหลือ1อย่างเงี้ย ปรับเป็นเลข1อันนี้ FM ปรับ คลื่น ไม่รู้นะฮะ คือมันสามารถตั้งตัวเลขได้ไหม เราคือมันไม่สามารถหมุนหาคลื่นได้นะ คือเราต้องปรับตั้งค่าตัวเลขเอง นะฮะ อย่างเช่น คลื่นอะไรนะ 1 0 อะไรนะ 106 อย่างเงี้ย นะวะ เอาใหม่ 106 อย่างเงี้ย ไม่รู้หาไม่เจอนะฮะ คือถ้าเราหาคลื่นไม่เจอเราก็ไม่สามารถฟังได้นะ ต้องหาคลื่นให้เจอก่อน นะฮะ แล้วก็คือปรับเปลี่ยนโหมดได้
Bluetooth mode.
อันนี้เป็นโหมดบลูทูธ
FM mode.
ปรับเป็น FM บลูทูธนะฮะ แล้วก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันมีทำอะไรได้บ้างนะฮะ คือผมไม่เคยใช้ วิทยุแบบนี้นะฮะ ไม่เคยใช้ อันนี้ปรับเสาอากาศปรับได้ นะฮะ ตั้งดึงเสาอากาศนะฮะ <coughs> คือมันต้องกดตัวเลขถ้าเรารู้ว่า เอ้ย คลื่นวิทยุในประเทศเรามันอันไหน มันเป็นวิทยุจากจีนเว้ย พอสั่งมาเนี่ย มันจะมีปัญหาตรงที่ว่า มันหาคลื่นไม่เจอ เพราะว่ามันไม่ใช่แบบหมุนๆนะฮะ มันต้องกดตัวเลขเอานะฮะ ตอนนี้ติดแล้วนะฮะ คือผมก็ไปกดตัวเลขตั้งนานที่ไหนได้คือมันแค่กดนี่ฮะ ไอ้ที่เป็นปุ่มลูกศรตรงเนี้ยนะฮะ แค่กดแช่ไว้มันจะเปลี่ยนคลื่นให้นะฮะ นี่ฮะ มันจะเลื่อนไปหาจนเจอให้นะ โอเค ถือว่าใช้ได้จริงนะฮะ ไม่ได้ใช้ยากอะไร แต่เราแค่ไม่รู้วิธีใช้ นะฮะ โอเค แค่นั้นแหละ แค่นั้นแหละนะ ก็ วิทยุเมื่อกี้นี้นะฮะ ถ้าใครสนใจแบบว่าอยากจะสั่งซื้อเดี๋ยวจะทิ้งพิกัดไว้ให้ใต้คลิปก็แล้วกันนะฮะ ก็มาจาก Lazada นั่นแหละ เดี๋ยวผมจะลองหา ไอ้ที่ซื้อมาเมื่อกี้เนี่ยนะฮะ ว่าร้านอะไรยังไง เดี๋ยวทิ้งพิกัดไว้ให้ใต้คลิป ก็ถือว่าใช้ได้นะฮะ แต่ว่าผมแค่ไม่รู้วิธีใช้ เพราะว่าผมไม่เคยใช้ วิทยุที่เป็นแบบแนวปุ่มกดแบบนี้มาก่อนนะฮะ ส่วนใหญ่จะใช้เป็นแบบเขาเรียกอะไร มันจะเป็นหมุนเข็มอะอันนั้นโหโคตรเก่าเลย หมุนเข็ม วิทยุทานนิน ทรานซิสเตอร์อะไรพวกเนี้ยวิทยุเก่าจัดๆเลยนะฮะ เคยใช้แบบนั้นมาก่อน แต่อันนี้มันเป็นวิทยุแบบต้องใช้ปุ่มกดเอา กดแช่ตรงลูกศร มันจะ หาคลื่นให้อัตโนมัติจนกว่ามันจะมีคลื่นที่มันดังขึ้นมาแค่นั้นแหละนะ โอเค แค่นี้นะ สวัสดี